ตอนนี้ช่องอย่าง NoSkillClutch นะครับ ได้ลงคลิปใหม่แล้วนะครับ ก็คือ Skibidi Multiverse ตอนที่ สิบแปด ฮะ นี่ฮะ มาเริ่มกันเลย ได้เห็น Skibidi ฮะ ได้เห็น Skibidi ได้เห็น Skibidi Cameraman กับ Skibidi Man กำลังไล่ตามกันอยู่ฮะ พยายามจะไปฆ่าฮะ และอยู่ดีก็ระเบิดฮะ แล้วก็ได้เห็น Cameraman เป็นฝีมือของเครื่องบินลำนี้ฮะทำให้เรารู้ว่าเครื่องบินลำนี้คือมีพลังในการปล่อยระเบิด ใช่ฮะ เหมือนเครื่องบินปล่อยระเบิดธรรมดานั่นแหละฮะ ใช่ เหมือนเครื่องบินปล่อยระเบิดธรรมดานั่นแหละนะ แล้วมันก็บินผ่านไปโห เหมือนการโชว์เครื่องบินเฉยอะ อยู่ดี Cameraman ที่ ที่โผล่ที่เคยช่วยเราไว้เนี่ยโผล่มาเฉยเลยฮะ โผล่มาพร้อมกับค้อนนะฮะ เหมือน Titan Cameraman เลย ก็ได้ยกนิ้ว เห็นปึ๊บอยู่ดีไอตัว ไอตัวละครในตอนตอนที่ไหนสักตอนนึงนี่แหละฮะ ตอนที่ตอนไหนสักตอนนี้แหละ ตอนที่ใช้ Speakerman โดนควบคุมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ มันอาจจะไม่ค่อยเหนือเพราะมันเป็น man ฮะ แต่หน้ากับปืนเนี่ยใช่เลย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเด้อ แปะ เป็นไง เหมือนไหม ถ้าเหมือนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นเลยนะ เห็นไหม คุณเห็นยัง เป็นไง เหมือนไหม ค่อนข้างเหมือนนะ มีเลเซอร์ เลเซอร์สองอันเป๊ะๆ แต่มีหน้า หน้าก็เหมือน แค่ แค่ร่างกายของมันไม่เหมือนฮะว่าเป็นคน แล้วมันก็ได้ยิงเลเซอร์ใส่ฮะ แล้วมันก็ แล้วมันก็ได้เหยียบโถส้วมที่มันโดนกดชักโครกไปแล้วก็ได้ทำลายล้างฮะ ไอ้นั่น Speakerman โถส้วมก็ได้โผล่มาฮะ ก็ได้ยิงปืนไฟ ไอตัวนี้ก็ยิงปืนไฟ คุณก็รู้เนี่ยฮะว่าฉากนี้คือฉากโดนควบคุม Cameraman เห็นก็อยู่ดีก็โกรธเฉยเลยฮะ วับ อยู่ดีก็บินหนีหายไป เออ อยู่ดีฮะ นี่นี่ มันเหมือนฉากเป๊ะๆเลยนะ แต่ผมไม่มีขึ้นวิดีโอให้ฮะ เนื่องจากถ้าผมอยากขึ้นวิดีโอผมต้องเสีย ต้องเสียพรีเมียม สามสิบบาทต่อวัน คุณก็รู้นี่ว่าผม ผมไม่มีเงินนั่นแหละ ผมไม่มีเงินตัดต่อเยอะขนาดนั้น แล้วก็มันก็ถูกกัดฮะ ไอตัว Parasitic เวอร์ชัน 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 man เนี่ย แต่รูปร่างเปลี่ยนไปนะฮะ แล้วเราได้เห็นด็อกเตอร์นี่ นี่รูปร่างเปลี่ยนไปฮะ รูปร่างเหมือนจะเป็น เออตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่น่าเกลียดมากๆเลยฮะ มันก็ได้บินไป แต่ แต่นี่นะฮะ Cameraman ของเราที่บินไปเนี่ยเหมือนจะรู้ เพราะในโลกมาในโลก multiverse ของเราเนี่ย เราก็รู้นะคะว่าฉากนี้คือฉากโดนควบคุม Cameraman ตัวนั้นก็เลยไปช่วยฮะ นี่ฮะไปช่วย ปุ๊บตุ้มทำให้ Titan Titan Speakerman เวอร์ชันถูก ชักโครกไม่โดนควบคุมฮะ ในฉากนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เนื่องจาก Titan Cameraman ในตอนที่ สิบสี่ เนี่ย ได้ ได้ได้รับความเสียหายจาก G-Man นะถ้าไอตัวเนี้ยโดนควบคุมเนี่ย จบเรื่องจบเลยฮะ จบแต่มันยังไม่จบนะแต่มีแต่มีทีวีเวอร์ชัน Titan ที วี Man ชักโครกหรือ Large ที วี Man เวอร์ชันชักโครกครับนี่ มันไม่โดนควบคุมนะเสร็จปุ๊บมันก็ อ่าจัดการเสร็จแล้ว แล้วมันก็ดูนะนะคุณคุณเห็นหัวไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่นะ คุณเห็นคุณเห็นหัวนี่นะมันขยับฮะ โย่มันขยับได้ไงเนี่ย อยู่ดีๆมันก็บินหนีไป เราก็เห็นไฟแฮดอยู่นะฮะนั่นแหละ อยู่ดีมีการวาร์ปออกมา มันก็คือพวก Cameraman ฮะ ก็ได้วาร์ปออกมาซึ่ง Cameraman แต่ละพวกไม่ต่างกันฮะ นี่คือ Cameraman ชุดดำสนิทนั่นแหละฮะ แล้วก็มีขาว นี่คือเน็กไทสีแดงแม่ Cameraman ที่ เออเรือมลำ Skibidi อะ ที่เขานั้นทำอะไรสักอย่างกับ Skibidi นะ ที่ผมขึ้นรูปให้ดู อืม เดี๋ยวคุณก็รู้เองอะนั่นแหละ แล้วก็อีกคนนึงคือ เน็กไทสีม่วง ไม่รู้คือใครฮะ แล้วอยู่ดี แล้วอยู่ดีเขาก็ นี่ขึ้นหน้าจออะไรสักอย่าง ผม ผมอ่านไม่ออกฮะ นี่ เออ can even ผม ผมอ่านไม่ออกนะ ใช่ ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านไม่ออกนะว่าแปลว่าอะไรนะ มันผมอ่านไม่ออกอะเอาจริงนะผมอ่านไม่ออกฮะ นั่นแหละ ทั้งตอนที่เราได้คือ ได้รู้ว่าในจักรวาลนี้ Titan Speakerman ไม่โดนควบคุม แล้วก็ไอตัว Mutant ก็ได้มันมันเหมือนเนื้อเรื่องหลักเลย แต่มันไม่เหมือนเพราะ Titan Speakerman ไม่โดนควบคุม แล้วก็ได้เห็นได้ได้เห็นพวก Cameraman ลึกลับ ที่ขึ้นหน้าจออะไรสักอย่างที่ผมอ่านไม่ออกโอ้โถเอ้ยอ่านไม่ออกถ้าผมอ่านออกนะ ผมอ่านแล้วนะ มา ทั้งตอนคือมีเพียงเท่านี้เลย ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ บาย